ทุกคนนี่คือ Aletsch Glacier นะคะธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในเทือกเขาแอลป์แห่งนี้ค่ะทุกคน มุมถ่ายนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะ ค่อนข้างอันตรายนะคะเดี๋ยวแขจะลงไปแบบนิ่มๆนะคะ อึ๊บ Aletsch Glacier ตรงนี้นะคะ มีความยาวถึง 24 กิโลเมตรนะคะ
มากันเจ้าทุกคนเดี๋ยวแขจะพาไปเที่ยวธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในเทือกเขาแอลป์ลุย
โดยวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟบริก
สถานีรถไฟที่บริกแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินออกมาจากสถานีรถไฟนะคะ เพราะว่าแพลตฟอร์ม 14 นะคะ มันจะอยู่ข้างนอกนี่นะคะ ขบวนนี้
และนี่ก็เป็นหน้าตาของรถไฟค่ะ คนโล่งมาก
เดี๋ยวเรานะคะจะนั่งรถไฟจากที่เมืองบริกไปที่บิทเทนนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 15 นาที จากนั้นนะคะเราก็จะนั่งกระเช้าขึ้นไปค่ะไปลุยกันเลย นี่เป็นบรรยากาศ
นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีเบทเทนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยนะคะ สถานีที่ขึ้นกระเช้าจะอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะ ได้ราคามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามีSwiss Pass นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 25 ฟรังก์ไปกลับค่ะ ตอนนี้คนเยอะมาก
ตอนนี้ขึ้นกระเช้ามานะคะ กระเช้าอันใหญ่มาก
โดยกระเช้าที่ขึ้นไปนะคะ จะมีอยู่ 2 ฝั่ง กระเช้าตัวใหญ่ที่แขนั่งอยู่นี้นะคะ จะนั่งต่อเดียวนะคะ ไปที่เบดเมอร์แอลเลย ส่วนตัวเล็กนะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนที่กลางหมู่บ้าน จากนั้นก็ขึ้นกระเช้าต่อขึ้นมาก็จะถึงจุดเดียวกันเหมือนกัน แต่ส่วนมากเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะรู้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต้องขึ้นไปที่กระเช้าใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลจ้ามาถูกแน่นอน และวิวที่ขึ้นมานะคะ ก็สวยงามเขียวชอุ่มมากๆ โดยจุดข้างบนนี้นะคะ จะเรียกว่าเบดเมอร์แอลจากนั้นเราก็จะเดินไปขึ้นกระเช้าอีกอันนึงค่ะ
นี่ก็คือทางนะคะที่เราจะเดินไปยังกระเช้านะคะ ที่จะขึ้นไปยังเบดเมนฮอร์นนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 12 นาทีในการเดินนะคะ สวัสดีน้องวัว ตอนนี้เขาปล่อยน้องวัวมากินหญ้าแล้วนะคะ แล้วนี่คือวิวที่น้องวัวกินหญ้า โอ้โห สวยงามมาก เดินทางไปขึ้นกระเช้านะคะ เพื่อที่จะไปยัง Aletsch Glacier ค่ะ ตรงนี้เราก็จะผ่านกับน้องวัวค่ะ น่ารักมากสิเต็มไปหมดเลย จะบอกว่าทางที่เราเดินนะคะ เพื่อที่ไปขึ้นกระเช้าเนี่ย สวยงามตลอดทางเลยค่ะ ทุกคนแล้วน้องวัวที่นี่แบบน่ารักมากแล้วก็น่าอิจฉามาก โอ้หมู่บ้านที่นี่สวยมากเลยทุกคนดูดิ ก็คือวิวบริเวณแถวนี้ค่ะ สวยมาก
และตามแหล่งท่องเที่ยวฮิตๆนะคะ สวิตเขาก็จะทำป้ายแกนทัวร์แบบนี้ให้เราถ่ายรูป มาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกได้นะจ๊ะ โดยข้างหลังก็จะเป็นวิวโบสถ์แล้วก็เทือกเขาแอลป์
และนี่ก็คือวิวระหว่างทางเดินของเราค่ะ เฮ้ยหมู่บ้านที่นี่น่ารักมาก ดูถนนหนทางนะคะ ดูสิ ที่นี่นะคะเขาจะตกแต่งเป็นแบบสวิส chalet นะคะ ถ้าช่วงที่เป็นฤดูหนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสกีรีสอร์ทชื่อดังอีกที่หนึ่งที่น่ามาเล่นมากนะคะ อุปกรณ์กีฬาที่นี่ก็มีเพียบเลยนะคะ เราสามารถมาซื้อที่นี่ได้นะจ๊ะ ที่สวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะมีแบบเก้าอี้นะคะ ให้เรานั่งพักผ่อนแบบชมวิวเยอะมากๆ ดูดิ มีทุกที่เลยค่ะ ตรงนี้ นี่เป็นน้ำตกนะคะ ที่ตกมาจาก ภูเขาเลย สวยงามมาก เราจะไปที่เบส เบอร์ฮอนนะคะ ตรงนี้ไป เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ ตรงไป ตอนนี้นะคะ แค่ใส่หมวกใบใหญ่มากนะคะ เพราะว่ากันแดดค่ะทุกคน วิวตรงนี้ดีมันอลังการสวยงามมากๆ ดูดิ ไม่อยากให้หมวกมันบังนะคะ นี่ อันนี้เป็นดอกดีแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฉากแบบภูเขาหิมะข้างหลังโอ้โหโคตรสวยวันนี้วันที่ 27 นะคะ บรรยากาศสวยมากเย้ ถึงแล้วค่ะ สถานีนะคะ กระเช้าเบสเมอร์แอลนะคะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะแต่แขจะซื้อแบบแค่ 10 ฟรังนะคะ ซื้อขาเดียวแล้วก็เดินลงมาค่ะลุย นี่นะคะ เราเอาตั๋วของเรามาสแกนตรงนี้ได้เลย แตะ จากนั้นก็ ขึ้นกระเช้าที่มานี่ค่ะ ทุกคน โอเค เหมือนเดิมค่ะ คนเดียว กระเช้าเยอะมากเลยดูดิ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่เหลือเต็มเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา10ที่เที่ยง9นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีแค่ว่าน่าจะไม่เกิน 10 นาทีนะคะ จริงๆเราก็เดินได้นะ 2 ชั่วโมงแต่ว่ามันจะเสียเวลาเราเกินไปนะคะ แขกก็เลยไม่เดินนะ ตอนนี้นะคะแขกกำลังขึ้นกระเช้านะคะ จากเบสเบิร์นแอลข้างล่างนะคะ ไปที่เบสเมอร์ฮอร์นนะคะ ข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่แขกนะคะ จะไปดู glacier Aletsch Glacier นะคะธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดนะคะ ในเทือกเขาแอลป์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปรอชมกันดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ
วิวอลังการมากค่ะทุกคนเห็นทุกอย่างเลยทุกคนเห็นตรงนั้นไหมตรงนี้คือทะเลสาบ
และวิวด้านบนก็จะมีหิมะแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปยังจุดที่ความสูง 2,858 เมตรจากระดับน้ำทะเล
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีด้านบนแล้วค่ะเบสเมอร์ฮอร์นนะคะ ซึ่งใช้เวลานั่งกระเช้าทั้งหมด 10 นาทีนะคะ แล้ววิวที่เราจะเจอก็จะอลังการบานไทยแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณเทือกเขาแอลป์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าเทือกเขาแอลป์นะคะ มันกินบริเวณไปทั้งหมด 7 ประเทศเลยค่ะ ก็จะมี Switzerland ฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมนี โมนาโก โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าค่ะ พอออกจากกระเช้านะคะ เราก็เดินทางมาตรง viewpoint เลยค่ะ มันจะมีป้ายอยู่ ตรงโน้นมันจะมีธงอยู่นะคะไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะของที่นี่ค่ะ แขกกำลังขึ้น มาเรื่อยๆนะคะ เพื่อมาหาจุดถ่ายรูปนะคะธารน้ำแข็งที่สวยมากๆตอนนี้นะคะ โอ้ ทางเดิน ไป ดูวิวที่เราเดิน เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุขนะคะ ดู โอ้ เลอะ เฮ้ย มันสวยมาก ระวังเด้อ อึ๊บ และนี่ก็คือวิวธารน้ำแข็งค่ะ โอ้สวยมากเลย
แขจะพาทุกคนนะคะ เดินไปดูวิวนะคะธารน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในเทือกเขาแอลป์เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ นี่ มุมถ่ายนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะ ค่อนข้างอันตรายนะคะ เดี๋ยวแขจะลงไปแบบนิ่มๆนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งตรงนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่นี่นะคะคือ Aletsch Glacier ค่ะ เป็นธารน้ำแข็งนะคะ ที่ยาวที่สุดในเทือกเขาแอลป์นะคะ มีความยาวถึง 24 กิโลเมตรค่ะ ยาวแล้วก็สวยงามมากๆ ดู
อาหารทานข้าวกับ Aletsch Glacier วันนี้นะคะ คือน้ำพริกข้าวผัดไข่ต้มนะคะ ทุกคน โอ้โห หาไข่ต้มไม่เจอเลยอยู่ตรงไหนขอหากันมานี่ไงไข่ต้ม นี่ไข่ต้มอยู่นี่นะจ๊ะ น้ำพริกเต็มเลย เหนื่อยแล้วขอกินข้าวก่อนแล้วดูวิวที่เรากินข้าวตอนนี้ โอ้โห อลังการงานสร้างมาก วิวกินข้าว 128 ล้านจ้ะสวยมากเลย จะบอกว่าการมาอยู่ที่สวิตนะคะทุกคน ถ้าเราอยากจะแบบประหยัดค่าใช้จ่ายเที่ยวได้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องปิกนิกนะคะห่อข้าวมากินเองจะซื้อก็ได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พวกขนมปังเนี่ยก็อยู่ประมาณ 200 บาท 300 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าห่อเองเนี่ยค่ะประหยัดมากเลยข้าวนี้ก็ไม่กี่บาท ไข่นี่ก็ลูกละ 10 บาทใช่ไหมน้ำพริกนี่ก็ห่อมาเองจากเมืองไทยนะคะ มีซื้อมาจากเมืองไทยเห็นไหมทุกคนเรียบร้อย อร่อยด้วย ถูกด้วย ถูกปากด้วยสวยงามมากเลย
และสำหรับการเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายนะคะ ถ้าจากอินทราเกน2ชั่วโมงครึ่ง จากเบิร์น2ชั่วโมงครึ่งมาต้องมาเท่านั้นค่ะ ด้วยความที่ Aletsch Glacier ตรงนี้นะคะ มีความยาวถึง 24 กิโลเมตรนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นธารน้ำแข็งนี้นะคะ ได้จากหลายที่มากๆ ที่แรกเลยนะคะก็คือที่นี่ค่ะเบชเมอร์ฮอร์นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะแขกคิดว่าที่แขกมาที่นี่นะคะ เพราะว่าค่าขึ้นกระเช้าที่นี่นะคะ ถูกมากๆนะคะ ไปกลับสำหรับคนที่มีSwiss Pass เนี่ยจ่ายแค่ 25 ฟรังก์สำหรับแขกนะมี JR Pass จ่ายแค่ 16 ฟรังก์แต่แขเลือกมาแค่ขาเดียวคือ 10 ฟรังก์คือจ่ายแค่ 400 บาทนะคะ ก็มาถึงจุดนี้แล้วคือมันคุ้มมากๆค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือที่ยุงฟราวยอค่ะ ซึ่งยุงฟราวยอก็มันจะมองเห็นธารน้ำแข็งนะคะ แต่มองไม่ได้แบบสวยขนาดนี้ มันไม่ได้เป็นโค้งๆแบบใหญ่ ๆ ที่เห็นชัดขนาดนี้นะคะ อีกที่หนึ่งก็คือที่อีกิชอนค่ะ ที่เฟียสค่ะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากจุดนี้นะคะ เราสามารถนั่งรถไฟนะคะ จากบริกนะไปสุดสายที่เฟียสจากนั้นก็นั่งกระเช้าไปต่อ ตรงนั้นนะคะ ไปกลับก็เสียอยู่ที่ประมาณ 50 นะคะ 50 ฟรังก์หรือประมาณ 2,000 บาท ก็จะแพงกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ตรงนั้นมันจะอยู่ที่สูงกว่าสวยกว่า แล้วก็คนนิยมไปเยอะกว่านะคะ แต่ว่าแขไปแค่ 2 จุดมาแล้วนะคะ แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวแขจะหาเวลาไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าแค่เนี้ยมันก็สวยงามมากๆแล้วค่ะทุกคน
ใครที่อยากเจอหิมะนะคะ เรายังสามารถเห็นหิมะตอนนี้อยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันสกปรกแล้วนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะคะ ที่มีวิวแบบพาโนรามาสวยมาก ร้านอาหารสวยอะค่ะ
วันนี้คนน้อยมากแปลกใจมากค่ะ ว่าทำไมไม่มีคนนะคะ แขกกำลังใช้วิธีการเดินลงเขานะอุ้ยแต่ตรงนี้มันดูแบบอันตรายหน่อยอะ มันลงได้ใช่ไหมเนี่ย ผิดทาง อ้ายลงไม่ได้ เขาอยู่ทางโน้น จะเดินลงไปยังไงก่อน โน่นแต่ลงไปตรงนี้แล้วก็ข้ามไปแล้วกันเนาะ เราเดินมาผิดทางค่ะ โอ้ยชันมากเลยรับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เลยสิทุกคน ลงมาถึงข้างล่างแล้วแต่ว่าเรามาลุ้นตรงนี้คือผู้หญิงคนโน้นเนี่ยเขาบอกว่า no good no good ให้กลับไปทางเดิมแขบอกว่าโหมันชันขนาดนี้ใครจะกลับล่ะเราก็ต้องสู้นะแต่ว่าแขจะเอาไม้ ขาตั้งกล้องอ่ะปักลงไปก่อนแล้วดูว่ามันมีหลุมหรือเปล่าถ้ามีหลุมแขก็จะไม่ไปนะคือแขจะเขาบอกว่ามันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะอย่าหาทำนะทุกคนโอ้ไป นี่นะแขเอาขาตั้งกล้องปักไปนะว่ามันเดินอุ้ยมันลึกเหมือนกันนะ นี่ แขเอาขาตั้งกล้องปักไปนะว่า มันพอไปได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ มันยวบอยู่นะ มันยวบอยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงตรงนั้นให้ได้นะคะน่าจะรอดอยู่นะทุกคน รอดแหละ หิมะไม่น่าจะมีหลุมหรอกตรงเนี้ย เอ้ย ขอให้ไปถึงตรงนั้นเร็วๆอุ้ยเสียวมาก ไม่มีหลุมไม่มีหลุมไม่มีหลุมรอดแล้ว finally ฉันก็ถึงตรงนี้แล้ว เย้ หาทำมากนะคะทุกคนอย่าหาทำนะ โอ้โห my god รอดแล้วครับ ในที่สุด เย้ และนี่ก็เป็นทางเดินนะคะที่เราจะเดินลงเขานะคะบอกเลยว่าวิวนะคะสวยงามตลอดทางนะคะตรงนี้นะคะน้ำแข็งยังมีอยู่ น้ำแข็งยังมีอยู่แต่ว่าก็ละลายไปเกือบเยอะแล้วมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครมาในเดือนจูนนะคะปลายเดือนจูนก็ยังสามารถเห็นหิมะแบบนี้อยู่นะสวยงามมากๆเลยเย้ บนลงไปข้างล่างจะใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมงค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา4โมงเย็นแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนั้นกว่าเราจะไปถึงข้างล่างก็น่าจะ5โมงเย็นได้ค่ะทุกคนมาเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยค่ะดัดอีเทนก็เพื่ออยากหัวเธอตอนนี้นะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเจอกับแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งน้อยๆตรงนี้นะคะที่มันจะสะท้อนน้ำนะคะกับเทือกเขาข้างบนนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากขอถ่ายรูปเก๊กหนึ่งรูป จะบอกว่าความสุขของการเดินทางนะคะ เดินเขาเนี่ยเดินเองเนี่ยก็คือการที่เราจะได้เห็นวิวที่มันแตกต่างนะคะ ไม่เหมือนกับคนอื่น วิวเท่มากสวยมาก เก๋มากค่ะ นี่นะคะ ทางที่เราเดินกลับนะคะ เราก็จะเห็นธารน้ำแข็งตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นธารน้ำแข็งตรงนี้ยาวไปตลอดเส้นทางตรงโน้นเลย สวยงามมากๆค่ะทุกคน แต่ตอนนี้แขหลงทางค่ะ แขไม่รู้จะกลับบ้านยังไง แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีว้ายมันสวยมากจริงๆนะ อยากให้ทุกคนมานะ จริงๆ มันดี สวยมาก นี่ก็คือทางที่เราเดินกลับแล้วก็หลงทางอยู่นะคะ แต่ว่า มันก็ไม่รู้สึกแบบเบื่อมากนะ เพราะว่าดูดิ ดูข้างทางที่เราเดินแล้วมันเป็นธารน้ำแข็งแบบนี้ สวยมาก รู้สึกมีความสุขมากที่ได้เดินมาทางนี้นะคะ คืออิ่มอิ่มเอมมาก วิววันนี้อิ่มเอมมาก แต่ว่าจะกลับยังไงก่อน ยังไม่รู้ บอกทุกคนตามตรงนะ ตอนนี้หลงจริงๆค่ะ หลงจริงๆ อ้อมโลกด้วย สวยจังและนี่ก็คือเส้นทางที่เราเดินกลับนะคะ ทุกคน เฮ้ยมันเห็นอยู่ว่าเป็นทางเดินนะคะไปเดินไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้จะถึงตอนไหน โอ้ว่าทางเดินเขาทำสวยมากเลยดูดิ สวยมาก ทุกคนเส้นทางที่เดินกลับวันนี้คือคุ้มมากๆ ดูวิวสิ โอ้ย5 โมงเย็นเราก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ เดินมาถูกทางแล้วค่ะ และแล้วเราก็เจอป้ายสักทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินไปเมดเมอร์เซเมดเมอร์แอลส์ค่ะ ไป ไม่หลงทางแล้วค่ะ ข้างล่างนั้นนะคะ เป็นทะเลสาบแล้วค่ะ เดี๋ยวแขจะเดินอ้อมลงไปนะคะ เพื่อที่จะลงถึงข้างล่าง น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 30 นาทีได้นะคะ ลงไปถึง ในที่สุดเราก็มาถูกทางแล้ว วันนี้เป็นวันที่แขรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครตั้งใจที่จะมาเที่ยวที่Aletsch Glacier ธารน้ำแข็งแห่งนี้นะคะ แขแนะนำว่าให้ขึ้นนะคะ แล้วก็เดินลงมารับรองว่าบรรยากาศสวยงามตลอดทางแน่นอนค่ะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ แขขอล่ำลาทุกคนไปกับวิวสวยๆนะคะ ของทะเลสาบนะคะ วันนี้นะคะใช้เวลาคุ้มค่ามากๆนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่8โมงครึ่งนะคะ แล้วจะจบทริปที่นี่นะคะ ตอน1ทุ่มแล้วก็ถึงบ้านตอน3ทุ่มครึ่งด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แขแนะนำทุกคนเลยค่ะว่าที่Aletsch Glacier แห่งนี้นะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ควรค่าแก่การมามาง่ายมากๆ ด้วยราคาแค่ 1,000 บาทด้วย Swiss Travel Pass ไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้อีกแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย